โอ้ลืมเห็นว่ามีพิซซ่าด้วยอ่ะ อยากกินจัง แบ่งได้ไหม ใครจะแบ่งบ้าง ใครจะแบ่งพิซซ่าบ้างเนาะ ไม่แบ่งเหรอ ไม่แบ่ง อุ้ยอุ้ย อือหือ อือหือ
เอาอย่างนั้นมึง
มีน้ำไม่กินเหรอ ไม่อยากเหรอ
แล้ว เรียกเขานะ
โอ้ยหนอเรียกทั้งสองเลยนะ
เมื่อกี้มีกี่ชิ้นน่ะ
เฮ้ยพี่จะลองหาโย
เออเก็บมาแล้ว
อุ้ย อือหือ อร่อยไหม
เฮ้ยนี่ก็โอดด้วย เดี๋ยวบ้านชโยมีเฮ้ยสีอ่อน ระวังใกล้แล้ว
ไอวินเห็น เออใกล้แล้ว เห็นไหม
ไปช่วยพี่ของของหน่อยสิ ไม่ช่วยกันของของเลยอะโช โย
มืดยัง
นะ
ไฟเปิดไงอ่ะ
ผมได้เดียว
ชโยเรียกใหม่
โอ้ยหนอเรียกทั้งสองเลย
ก็เป็นพี่น้องกันไง แล้วโต๊ะไม้ด้วย ให้เจอบ้านแล้ว
เอาไปช่วยขนโต๊ะไม้มาหน่อยดิ
บ้านอะไรไม่รู้ลอยลอย
นี่ไง
เฮ้ยเจอโต๊ะไหม
เนี่ยแถวนี้มีโรงอาหาร
นาวินมี5โรงนะแถวนี้
เฮ้ยแล้วก็มีโซนของยาด้วย
ไปเจอโต๊ะแล้วโต๊ะ
เออเราอยากสร้างบ้านแบบนี้เนาะเชยเนาะ
โชว์ถอย
มีโต๊ะไหม
อือหือ
นาวินไม่ช่วยกันเอาของเลย
นี่เราของยาไหม
นี่ เอ้ยอวิน
นาวินไปเอาไฟมาดิ
แบบมันเดียวเองนมเลย
เร็วมาจุดไฟนะ
ระวัง รักอยู่แล้ว
โอ้รีบช่วยเอาของ
งั้นเราจะเยอะอะไรดีจบเลยเหรอ
มีนาเราเอาไฟติดหน้าบ้านนะ
ได้ โอ้โคก็ขึ้นไป
มืดยังอ่ะเดี๋ยวก็จะมืดแล้ว
ใกล้มืดแล้วรีบขนของมาเร็วทุกคน
เตียงกลัวเรื่องขนเตียงอยู่เมื่อกี้ อันนี้น้องจะ กระบอก
เอามาแต่เตียง นาวินไปเอาของมา
เลยบอก
เราจะต่อพี่จะต่อบ้านขึ้นก่อน
นาวินไปเอาของมาให้อีกเถอะ พี่วิ่งเหนื่อยแล้ว อ๋อตรงนี้มีไฟ เดี๋ยวพี่ช่วยเอาของก่อนเอาอะไรดีอะโซฟาแล้วกัน เฮ้ยโชว์เอาออกเร็วๆ นาวินเอาออก
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
มาเดี๋ยวพี่เอาให้
ปึ๊บเอา
อุ้ยปิดหน้าบ้านด้วยปิดหน้าบ้าน
วันนี้ต้องกดด้วย
ฮะ
ถอยถอยถอยมีน้ำ
ต้องหนุด ที่อันนู้น
กันไว้เทลพี่กันนะถอย
กันเลย
ถอยถอย กันแล้วก็เอาเตียงมากั้นเตียงให้พี่หน่อย
เย็นหมดแล้วน่ะของใครน่ะ
ถอยพี่จะวางทีวี
นี่กันแล้วเธอ
ก่อน
แค่นี้ SCP ก็ไม่เจ็บ
ไอ้บี097
แค่0ก็เจ็บ SCP 0
96ไอ้308เหรอเลย
อะไรนะ
อันที่ 300
บอกเรา
เชียวพี่เกือบตกแล้ว
309 ดืดดืด
ต้องโอออกมา เดี๋ยวกดทิ้งให้
ให้อะไร
เดี๋ยวทางนู้นก่อน
พี่จะกั้นนะ
อ๋อโอว่างโออยู่ทางนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอเอาแป๊บ
แต่เราว่าร่วงรุ่มเลย
เฮ้ยระวังร่วงกัน
นี่วางแบบนี้เลยโชโยเนาะวางแบบนี้ น่ากิน
อุ้ยพี่เกือบตกแล้ว
ตรงนั้นเป็นรูอ่ะมีนา
แล้ว
ไออยู่บ้านเราคนนั้นหนา แน่นหนาไม่มีใครสามารถเข้ามาได้
เฮ้ยเสียงมันมาแล้วตั้งโอเชียว
ก็
ว่าก็อยากขยับ โอเชโยยืนบนนั้นน่ะเดี๋ยวโดนกัดหรอก
ดี เดินกดโยกอยู่ปะ พี่ไม่ได้โยอยู่เปล่าไม่ได้โยกโอเค
มา
ก็กดไทยดี กับสุดแล้ว เนี่ยโย
มีนาเราเอามีนา
พี่จิ
เรา
วนันจัน
เอาหา
ช่วย ด้วย
เดี๋ยวพี่ขอเก็บอาหารก่อนนะ
ไม่น่าของเรามีอาหาร
อาหารอะไรบ้างมีอาหารมีอะไรบ้าง
มีเยอะแยะเลย โอ้
ว้าวมีแฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอกสปาเกตตี้อาหารกระป๋องแล้วก็โดนัท
อุ้ย มีอะไรบ้างนะสปาเกตตี้
แล้วก็เล
มีเลด้วย
แล้วก็โด
โดนัทด้วย
แล้วก็โค้ก
แล้วก็โค้ก
ทุกคนวางเทอาหารไว้ที่โต๊ะกระจก
แล้วก็กระป๋องแล้วก็ขนม
มีพิซซ่าไหม
มี
มีด้วย
แต่หนูไม่ได้เก็บมา
ไม่ได้เก็บมา
อย่ามาขโมยอาหารสิโชว์
ขอเลขก่อน ที่นี่กับแฮมเบอร์เกอร์ชี
โอเค ไม่พี่มีนามีอาหารเยอะจังเลย ก็พี่โมแต่เก็บ
นี่
พี่ก็มีเอาไหมเฮล
ดูว่าเก็บเนี่ย
มาวิต้องแบ่ง
โอทิ้งก่อนไหม
ทำไม
เนี่ยเผื่อถ้าโอหิวโอก็วิ่งมาตรงนี้นะ
มีนา
เก็บไว้ในตัวสัก 2-3 ชิ้น
มีนาระวังกระป๋องนะ
โยโห กระเป๋ายาหน่อยนะ
เอาโค้ก
มีนาระวังอาหารกระป๋อง
ผลไม้ออกเหลือเลไว้ไหม
ทำไมอ่ะ
เจียวใหญ่เอง
โชอย่าเอาไปหมด
เตาโอนะเตาโอนะ
ถอยพี่ตั้งโอพี่ขอเลโอหนึ่งอันนะ
เจ้าเก็บเตาโอนะ
มันต้องประมาณ 1 2 3อ่ะ
ตอนนี้พี่เสือเริ่มงงนะครับ
น้ำเก็บเตาโอนะ
ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน ลุงงงฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าคุยเรื่องอะไรกัน
เจียวอยากเก็บเตาโอนะ
โอ้ยบ้านเรามืด
หยิบโอ้ลงไปเลย
มันคือเกมอะไรชื่อเกม
Roblox
ฮะ
Roblox
Roblox
เดี๋ยวพี่เปลี่ยน
เก็บก่อน
ตรงนี้มี
แล้วเราแป๊บนึงถอยก่อน
ด้วย
ไม่เมื่อกี้ยกกดโดน
แล้วเราไปหาพี่มีนาก่อน
ไม่ต้องเก็บเยอะนะโอ โอถอยหน่อยพี่จะวาง
พี่จะเอาไม้ตรงนี้ออก
วันนี้เช้ายัง
วายอุ้ยสปาเกตตี้หายไปไหนแล้ว
เอาไม้ตรงนี้ออกเช้ายังอ่ะพี่จะเอาไม้ตรงนี้ออกเพราะว่ามันแบบ
ใกล้จะเช้าแล้ว
มัน แบบเป็นรูอ่ะ
ไม่จะกินเช้าแล้ว
พี่ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวหยิบให้นาวินตกเลย
ฮะ
เดี๋ยวหยิบมาให้นาวินตกลงไปข้างล่างก็โดนผีกัดเลย
อ้าว
เนี่ย
นาวินว่าไงทีนี้
ก็ตก ก็ไม่ต้องลงก็ไม่ต้องขึ้นไปข้างล่างเลย
กินอีกไหมพิซซ่า
ไปแล้วนะ
กินอีกไหมพิซซ่าอยากกินอีกไหม จะกินอีกไหม
พี่อะไรก็ได้
เดี๋ยวจะเลี้ยง เอาไหมกินไหม
ไม่
อาหารมีเยอะจังเลยเนี่ย
ก็อย่าเพิ่งกินหมดสิ โอ้ยนาวินออก
ได้
มาวินออพี่เก็บพี่วางอาหารให้เลย
โอ้ เลือด
เฮ้ยโอ้ โดนัทนั้นมันให้
เช้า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 
ปะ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 
ได้19
โอ้ยโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหงาแล้วนะ
ว้ายโอ้มันมีผีอยู่ข้างล่าง
<laughs> มีผีด้วยเหรอนายผีเป็นยังไง
พี่ออกไปเก็บอาหารไกลๆบ้านหน่อยนะ
มันจะเป็นเกมผีอ่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่มานะพี่ขอไปเก็บอาหาร
มันเป็น
พี่โอพี่
ก่อนนะ
เกม SCP
ต่อทางให้เราพี่โอ
008
เนี่ยโอ้พี่มาเก็บโดนัทเก็บขนมให้
พี่โอพี่ต่อทางให้เรา
SCP ตอนเช้ามันตีกันปะไม่ตี
ไม่ตีไม่ตี
วันเนี้ย
มัน เป็นวันหมอก
เอ้าโอ้ก็ไปช่วยของดิ
SCP จะเดินช้าแต่ว่า SCP จะ ตีเราได้แต่เราไม่สามารถผลักได้แต่ว่า
มันจะมากัดไหมอ่ะไม่กัดมันกัดตอนกลางคืน
แต่เราก็ไม่ช่างมันหรอกเพราะ SCP มันเดินช้าแล้วมันก็วิ่งตาม
โอเคไหม
แล้ววันเนี้ย
เรา
SCP มันจะมากัด
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับรู้สึกว่าฟังไปฟังมาเริ่มงงนะครับ